9:30พรุ่งนี้
ไม่ใช่วันนี้ โอ้โหอุตส่าห์สั่งมาให้มันทัน สั่งมาให้มันทัน
มาครับ ไอ้เรื่องงานเขาส่งมากูว่าส่งอย่างเงี้ย
ใคร ส่งแบบมาส่งร้ายอ่ะส่งหน้าแหกเลยส่งหน้าแหก
ส่งเสียงส่ง
ส่งให้หน้าแหกเรียงไว้หน้าแหก
ส่งอย่างเงี้ย
งัดเข้าให้ งัดเข้าให้ งัดเข้าให้
นี่ของ
เก็บแขนแล้วพี่เมื่อกี้ ปวดแขนแล้ว
โอ้อย่าเลย น้อง
หมดแล้วเหรอยัง
หมดแล้ว
ในไลฟ์บอกว่าพี่หยวนยกกระสอบแบบชิวๆอะค่ะเมื่อกี้
โอ้โหน้องชิว เก็บอาการมากกว่ามั้งน้อง
เดี๋ยวมึงดูท้ายโดนล็อกก็รู้มึงดูล็อกมันเท่เลยนะ
ใครโดนเหวี่ยง
โดนเบี่ยง
ยังนี่140อ่ะ ล็อกแล้ว
โดนเบี่ยงเก่งเลย
เบรกเบรกเบรก
ครับ
เบรกครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เก็บ
เหลือแล้ว
เก็บที่เดียว
เหลือ
กองก่อนกองก่อนกองก่อน
ยัง
ยังไม่ต่อมาอีกยังไม่ต่อมาอีก
บอกเบรกเบรก
หรือไอเบียร์
กองนี่ก็ได้กองนี่ก็ได้
ไอเบียร์มันผลักไปแดง
นี่ก็ได้เขาเรียก
เฮ้ยไอ้นนท์
เนี่ย
ไอ้นนท์
เรื่องเนี่ยหาเลยโอ้โห
ไอ้นนท์
เนี่ย ตกกระสอบอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมทีมจะลำบาก
ให้ด่ามาเลยเนี่ย
โอ้โหงัดเข้าขาเลย
ยัง140อ่ะ ที่พี่บอก120
หมายถึงว่าอีก140เลยเหรอหรืออะไรหรือรวม
อ๋อแสดงว่านี่ โปรโมชั่น
ที่ถูกไม่ได้ที่มาอยู่ในกลุ่มเนี่ย
นี่ผิดครับ อย่างแรง
เนี่ยโอ้โห มาส่งร้ายอ่ะ
มันส่งมาอย่างเงี้ย
มาส่งร้ายอ่ะบอกเลย กินแค่รับเองแบบ
โอ้มันส่งเป็น วางไว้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 วางวาง
วาง
น้องใหม่มั้ง หน้าน้องใหม่
ไม่แล้วพี่ก็ไม่สอนไง เรื่องคือไม่สอนไงแล้วปล่อยให้มันทำ
ยังเหลืออยู่นะ
เดี๋ยวเข้าค่ายแล้วมั้งเหวี่ยงแล้ว
อยากเอาขยับนิ้วอีก
เออเปลี่ยนอะไรนนท์เปลี่ยนอะไร ไอ้นนท์ต้องขอเปลี่ยนก่อน เจ๊ยังนนท์
ชิวอยู่แล้ว
เดี๋ยวทีนี้มึงก็ไม่สั่งเบรกมันก็มาจัง เบรกเบรกเบรกครับ
ช้าก่อนช้าก่อน
ช้าก่อนนะจอมยุทธ
เฮ้ยไปนนท์ไม่มีงาน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอเข้า
รอบวันที่25กันแล้วรอบนึงนะ
แล้วก็แผนเองนะ
ดีมาเมื่อไหร่60 ชั่วโมงนะ
2 บาท 2 คม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะผมไม่รับ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นร้อย
110 110นี่คือขนาดนี้ใช่ไหม
110ไม่ใช่เรียนดี
ที่คว้าไปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่กระสอบ
พี่ไม่พอ
ไม่110ไม่ได้
ไม่พอครับหัวหน้าครับไม่พอครับ
150เหรอ
110ไม่พอครับได้แค่50ครับเต็มที่50แล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มันจะได้จบ
เดี๋ยวขอ10 นาทีให้คำตอบแล้วขอ10 นาทีให้คำตอบ
มันจะได้
นี่ยังไม่จบเลย
เข้าใจแล้วว่ามันเซตเดียวมันก็ไม่ใช่เซตเดียวไงเพราะผมก็ยังมีเซตหลังอีก
ใช่
มันเลยต้องแชร์ให้คนอื่นด้วย ก็คือพี่เอาแค่นี้
ขอ10 ทีให้คำตอบ คำตอบน่าจะไม่ได้
มีได้มีอะไรอีก
110
เบื้องหลังการทำงานของเรา ทุกคนในร้านจะเห็นหมด
แค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
ข้างในอีกแค่80เอง
ไม่เป็นเนี้ยตรงเนี้ย30ข้างใน80เนี่ยก็เดี๋ยวเอามาเอาขึ้นได้ได้อ่ะเพราะตอนนี้มันก็สูสีอ่ะ100 นึงอ่ะ
ขอ10 ทีให้คำตอบ
เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นนี่ล้นประตูเสร็จปุ๊บปิดประตูข้างเอาขึ้นหลัง
แล้วเต็ม
เอามาเอามา โอไอไม่ได้
พี่เบียร์
พร้อมลองมาอีก50ก่อน
พี่หลังเหรอ พี่หลังคือใครพี่หลัง
พี่หลันใช่ไหมคะ ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ค่ะ
หนน
อ๋อเดี๋ยว
มาอีกแล้วเบื่อ
งั้นเดี๋ยวขอวางก่อนได้ไหมคะนี่
มาอีกแล้ว
ให้ใครถ่ายก่อนก็ได้
พี่ดาวพี่ไงพี่ดาวเลย
มาอีกแล้วเบื่อแล้ว
พี่ดาว
พี่ดาว
มาถึงก็ใช้งานกูอีก เมื่อวานก็ใจ
พี่ดาวอย่าถ่ายตัวเองเนี่ย พี่ดาวอย่าถ่ายตัวเองเนี่ย ให้ถ่ายผม ถ่ายตัวเองทำไมเล่า
เบรกเบรกเบรกแป๊บนึงขอเรียกก่อน
เดี๋ยว พักก่อน
โอ้โหอาร์ตเต็มหน้ากล้องเลยอาร์ต
ระวังนะครับ
พี่หลัง
ประชุมอยู่ค่ะ
อ๋อเพราะพี่หลังเป็นคน
ยอ
มีภาษาแล้วค่ะเดี๋ยวเราประชุมอยู่แป๊บนึง
โอเค ไม่แต่ว่าเขานัด9 ครึ่งไง
ครับ
เขานัด9 ครึ่งไง งานก่อนนะ
เดินยัง
มาแล้วผมไม่
109อ๋อ หมายถึงว่าอ๋อหมายถึงว่าคลิปฮิวใจนี่ใช่ไหมโอเคครับ
เราดูของในรถกัน เราจะไปดูของในรถกันว่าเต็มไหม แน่
โลจิก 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 ด้านตามมาจะมีผ้าดิบกับถุงซิปอีก
ใช่ใช่รู้แล้ว
ซิป100 ผ้าดิบ
6 กระสอบ
6 กระสอบ
ตอนเนี้ย อะไรขึ้นอะผมไม่รู้หรอกผมพยายามแชร์น้ำหนักให้มันได้
มันต้องเขียนว่าผ้าดิบกระสอบมันเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวให้จะถามอีกที
เพราะกระสอบมันเหมือนกันเลยนะ
ไม่ใช่ไง
แจกเสื้อผ้ามันโดนนะ เยี่ยเลยอ่ะ
แม่เขาไม่บอก
ใคร
แม่กิ๊กมายุรินดูอยู่ไหมเนี่ยทำไมไม่บอกว่าเอาของมาบริจาคเพิ่ม แล้วก็เพิ่มเท่าไหร่กี่ชุดแม่ก็ไม่บอกหนูตะกี้น่าจะเยอะอยู่นั่นน่ะเมื่อวานนี้มา500ชุด power bank รอบนี้น่าจะมา800หรือ900ป่ะเนี่ย
แม่
เยอะมากแม่กิ๊กมายุริน
มาอีกเหรอ
ไม่ได้มาแต่เขาส่งของมา
ส่งมาอีกเหรอ
ส่งมาอีกเยอะมากนี่เป็นพันกว่าแล้วว่ะ
ว่า
ไม่รู้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังส่องได้อยู่ของยังรถในรถยัง
ไม่เดี๋ยวเต็มแล้ว ตอนนี้อย่าบอกได้อยู่ ถ้าบอกได้อยู่เดี๋ยวหัวหน้าเขาอะไรเยอะเติมมันเติม
มีเดี๋ยวมี